สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านกันทุกคนด้วยนะครับอรุณสวัสดิ์นะครับสำหรับเช้านี้นะ นี่ฮะเราดูตอนเย็นกันมาเยอะแล้วครับคราวนี้เรามาดูตอนเช้าตรู่กันบ้างครับว่า หลังจากที่ผ่านพ้นไป1คืนครับ เขาเนี่ยทำอะไรกันอยู่บ้าง เดี๋ยวเราสำรวจของเล่นก่อนฮะ อันนี้ยังไม่พังนี่ไงฮะหัวจุกนี่ฮะหลุดลงมาแล้วเดิมทีครับมันอยู่ตรงกลางตรงนู้น นน แต่แค่นี้มันไม่พังแล้วครับว่าตรงนั้นเนี่ย ผมนะเอาน็อตนะมาใส่ไปแล้วนะครับ แล้วดูร่องรอยครับของเมื่อคืน อันนี้ โอ้กินเกลี้ยงเลยครับ นี่ฮะ กินเกลี้ยงเลยเหลือแคนตาลูปนะแคนตาลูปยังอยู่ไม่กินนะฮะ ดูครับแทะเม็ดออกมาด้วยน้ำเมื่อก่อนผมไว้ข้างในนะแล้วก็ต้องย้ายมาข้างนอกเพราะว่า เขาชอบพังลงมาครับเนี่ยพังลงมาหมดเลยแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยไปกองอยู่กับพื้นหมดเลย มาเดี๋ยวเรามาดูน้องกันหน่อยดีกว่าครับอันนี้คือชิงช้าของเขานะ เขาชอบเล่นนะฮะ ตื่นกันยัง ตื่นแล้วไปครับดูกันข้างใน นี่ตื่นแล้วฮะตื่นแล้ว ตาเอ๋ <laughs> อีกตัวหนึ่งยังหลับอยู่นะฮะ อีกตัวหนึ่งหลับอยู่ ควรเรียกชื่อเขาก่อนนะก่อนที่จะเข้าไปนะครับไม่งั้นอาจจะตกใจได้นะ ถ้าตกใจก็ขู่ร้องนะฮะขู่แบบเหมือนตอนที่เราเจอกันแรกๆเทล โซ นี่ ยังไงกัน <laughs> มาข้างนอกไหม มาได้เวลาแล้ว มา ฮึบ มาก่อนเลยครับตัวแรก <laughs> เดี๋ยวฮะ ฮึบ เตรียมพร้อมนะฮะออกมาซน เดี๋ยวทุกเช้าเนี่ยครับเราจะต้องมาย้ายที่นะฮะก็คือ จากกรงนี้นะครับไปอยู่ในห้องนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมขอย้ายน้องก่อนแล้วกันนะครับ
อันดับแรกๆนี่คือจะให้เขาฝึกกระโดดก่อนนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ฝึกกันมานานแล้วนะครับตั้งแต่ตอนที่ผมป่วยนะ แล้วก็ไม่ได้ฝึกเขาเลยนะครับก็ปกติเนี่ยตื่นเช้ามานะครับก็ประมาณ10รอบนะครับขั้นต่ำก่อนที่จะแยกย้ายกันไปทำภารกิจนะฮะ นะครับเดี๋ยวผมจะฝึกน้องนะฮะเที่ยวมา เที่ยวมา เที่ยว มา เทลมา เทลมา เทล เทล ฮึบโอเคมาเทลมา เทล ฮึบ เทลมา เทล เทลมา เทลมา โอเค เก่งมาก เทลมา เทลมา เทล ฮึบเก่งมาก มาเทลมา เทลมา เทล เทลมา มาเร็ว ฮึบโอเค เทล เทล ฮึบ เทล เทล เทลมา เร็ว เทลมา มา เทล มา ฮึบ มา ฮึบโอเคเก่งมาก นะครับแล้วดูเจ้าตัวนี้ เจ้าน้องโซเนี่ยมันจะค่อนข้างขี้ตกใจนะครับแล้วก็ขี้กลัวหน่อยนะตัวนี้จะฝึกยากกว่านะครับตัวนี้เป็นตัวเมียนะจะฝึกยากกว่า อันนี้ตัวเมียทุกตัวไม่ใช่ว่าจะฝึกยากเหมือนกันทุกตัวนะมันเป็นแค่นิสัยของน้องนะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องค่อยๆฝึกกันนะฮะตอนนี้คือเขาแบบว่า ขี้กลัวครับแล้วขี้ตกใจแล้วยิ่งไม่ได้ฝึกนานๆเนี่ย เขาจะยิ่งเขาเรียกไงมันลืม ลืมนะครับว่าจะกระโดดกันแบบไหนแล้วกว่าจะกระโดดได้แต่ละรอบเนี่ยคือนานมากนะฮะ มา ฮึบโอเค วิธีการนะครับก็ถ้าเขากระโดดช้านะครับวิธีการก็ค่อยๆลูบหัวเขานะครับกระตุ้นเขานิดนึงนะฮะ แล้วก็เอามือไปใกล้ๆครับให้เขาดมกลิ่นนิดนึงนะครับ นี่ฮะเป็นการกระตุ้นเขานะครับว่าเนี่ยเราอยู่ตรงนี้นะอะไรประมาณนี้นะครับ กระตุ้นเขาเล่นกับเขาแป๊บนึงนะฮะ เล่นเขาก็ค่อยเล่นกับเขานะครับอย่าไปรุนแรงนะ ค่อยๆเล่นกับเขานะครับให้เขาคุ้นชินแป๊บนึงก่อนนะครับหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือเป็นการกระตุ้นครับก็คือการเขย่าลูกบิดเบาๆนะฮะ มาโซมา โซมา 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 เนี่ยครับก็ค่อยๆกระตุ้นเข้าไปนะครับค่อยๆกระตุ้นไป มาโซมาฮึบเห็นไหมครับจะง่ายขึ้นนะฮะเมื่อเขาคุ้นชินแล้วก็จะเริ่มง่ายนะฮะ มาโซมา มา ฮึบเห็นไหมครับง่ายขึ้นนะฮะง่ายขึ้น
เอาละครับหลังฝึกเสร็จใหม่ๆครับกระโดดแบบนี้มา ต้องกินอาหารเช้ากันก่อนครับนี่ครับโอ้ดูครับ หิวแล้ว ดูดิครับกินใหญ่เลย ใช้กำลังไปเยอะครับ <laughs> เดี๋ยวนะโอ้โหรีบเร่ง ไม่ต้องรีบนะไอ้หนู เดี๋ยวสำลักลูกเดี๋ยวสำลักใจเย็นๆใช้พลังงานไปเยอะ หิวครับหิว โอ้จะหมดหลอดแล้วครับแป๊บเดียว ตกใจฮะตกใจ มา เอาละครับว่าหลังจากที่ฝึกเสร็จนะฮะเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เช้านี้นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็คือตื่นนอนมานะครับ ฝึกกระโดดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มากินนมนะครับ แล้วก็ตอนนี้เตรียมพร้อมที่จะนอนแล้วครับผม ถ้าอย่างนั้นเช้านี้ก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ